พี่แดงพี่แดงพี่แดงชื่อเล่นเนาะ
ค่ะชื่อ
ชื่อจริงว่าไงครับพี่
พรพิมลแต่ก่อนนามสกุลแฟนไลท์ค่ะเดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนเป็นนามสกุลตัวเองค่ะ
อ๋อ ครับ
พรพิมลหานชังชัย
ได้แฟนต่างชาติ
ค่ะ
ประเทศอะไรครับ
ประเทศอเมริกาค่ะไอ อยู่แคลิฟอร์เนีย
อืม เลิกกันนานหรือยัง
เลิกกันตั้งแต่ลูก3 ขวบ
3 ขวบ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถ้านับ
เดี๋ยวนี้ลูกอายุ24
อายุ
ปีแล้ว
ก็ 24
ค่ะคู่แฝด
ก็ประมาณเลิกกันได้21 ปีเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้จุดประสงค์ก็คือพี่แดงนี่จะตามหาลูก
อยากเจอลูกค่ะ
ลูกเป็น ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
กี่คนครับเนี่ย
สองคนค่ะ
สองคน
ค่ะ
อ๋อ
เป็นคู่แฝด
เป็นคู่แฝดด้วย
ค่ะ
ลูกชายเนี่ยคู่แฝดนี่ชื่ออะไร
ชื่อจอร์ดกับลอย
อันนี้ชื่อจริงเลยไหม
ชื่อจริงค่ะจอร์
จอร์จ
จอร์ด and ลอย
จอร์จแอน
and ลอย
แอนลอยนามสกุลลอย
ไม่ จอร์ด จอร์ดพาราดา
จอร์จ จอร์จพาราดา
จอร์ดพาราดาไลท์
ไลท์
นามสกุลไลท์
อ๋อนามสกุลไลท์จอร์จพาราดาไลท์
ค่ะแล้วก็ค่ะอีกคนหนึ่งก็ลอยอนแอนพาราดอน
ลอย แอนพาราดอน
ค่ะ ลอยอนพาราดอนไลท์
ไลท์อ๋อจำแม่นเลยนะ
ค่ะ พาราดาพาราดอนค่ะ
<laughs> 3 ขวบที่เราได้เลี้ยงแค่3 ขวบ
ค่ะเลี้ยงแค่3 ขวบค่ะ
พอเราหย่ากับสามีเขาก็เอาลูกไปด้วย
ค่ะเขาลูกไปด้วย
อ๋อ สามีเราทำงานอะไรครับ
เขาทำงาน เกี่ยวกับคอมค่ะค่ะเกี่ยวกับอินเตอร์นะคะ
เกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์
ค่ะคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ๋อ
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ทีนี้พอเลิกกันเขาก็เลยกลับไปอยู่ประเทศเขา
ไม่รู้อยู่ประเทศไหนก็ไม่รู้ค่ะอยู่สิงคโปร์หรือไปอยู่กับเมียเขาฟิลิปปินส์หรือไปอยู่อเมริกาก็ไม่ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืม ติดต่อกันไม่ได้เลย
ค่ะเพราะว่าเขา
อ๋อ
พาหนีไปเลย
แต่เราก็ยังมีหลักฐานหมายถึงเอกสารหลักฐานบ้าน ของเขาเมืองเขาอยู่เนาะ
มีก็ มันไม่มีเอกสารบ้านไอ้ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ
ครับ
ไม่มีแต่พวกที่แบบไอ้นั่นไอ้ อ่า ไอ้เนี่ย ใบพาสปอร์ตของเขาเฉยๆค่ะ
อ๋อใบพาสปอร์ต
มีแต่พาสปอร์ตใบอะไรของเขาเฉยๆเพราะบ้านเขาเนี่ยมันเป็นบ้านพี่สาว เคยไปอยู่อเมริกาอยู่มันเป็นบ้านพี่สาวไปเยี่ยมแม่พ่อเขาพ่อเขาตายแล้วแม่เขาตายแล้ว
อืม ครับ ครับ อ่า
อันนี้เขาไปพักที่บ้านพี่สาว
อืม
เราก็ไม่ได้เขียนอะไรนะเพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งด้วยค่ะไปตอนนั้น
มันเมืองอะไรจำได้ไหม เมืองที่เขา
รู้แต่แคลิฟอร์เนียแต่ไม่เมืองอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อ๋อ <laughs> รู้แต่ว่าแคลิฟอร์เนีย
รู้แต่ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
เมืองอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้จดไว้เลย
ครับ อืม ป่านนี้ลูกชายก็คงจะโตเป็นหนุ่มแล้ว
ค่ะ24 ปีค่ะ
นะ 24 ปีเนาะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมทีนี้เราก็ต้องหาเอกสาร ที่พอจะยืนยันได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวทาง ผมก็จะลงข่าวให้
ค่ะ
มันก็จะไปทั่วโลกข่าวของเราอะนะ
ค่ะ
อ่าเผื่อว่าอาจจะมี
อยากเจอเขา
คนที่เขารู้จักคนนามสกุลนี้รู้จักเนาะเขาอาจจะได้
ค่ะ
สื่อสารหาเราได้
ค่ะ
เนาะ
กลัวพ่อเขาว่าแม่ตายแล้ว เพราะว่าเลิกกันแยกกันบอกตรงๆเราพูดให้ฟังตรงๆเลยเราไม่ดีเอง
อืม ครับ
เราไปเล่นเสีย เล่นการพนงการพนัน
อืม แฟนนี้อายุประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้เขา78 ปีแล้ว
ประมาณ78เนาะ
ค่ะประมาณ 78
ถ้าเขายังแข็งแรงเขาก็จะยังอยู่เนาะ
ค่ะ จ้ะ
แต่ถ้าเขาเสียก็คงจะตามเรื่องลูกกันเนาะ
ค่ะ
แต่ลูกเนี่ยก็คงจะไม่รู้เรื่องถ้าพูดถึงเนาะ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องมี
มันต้องมีสายเลือดมันต้องมีใบสิมันก็ต้องมีใบเกิดใบอะไรเขานะคะ
ญาติมีอะไรเออ ครับของเรามีใบเกิดมีรูปมีอะไรอยู่เนาะเดี๋ยวเราเอาเอกสารมาแล้วเดี๋ยวจะได้ตามให้
ค่ะมีหนูค่ะมีค่ะ ใบเกิดมีอะไร ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูตามทางกงสุลเนาะกงสุลเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็จะลงข่าวไปทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ให้นะ เพราะว่าการตามหา แฟนหรือตามหาอดีตคนรักเก่าๆเนี่ย20-30 ปีเขาก็ยังหาเจอ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้อยากเจอลูกหรอกเพราะว่าแฟนมันพูดกันเขาก็
เออ ครับ เออแต่เราอยากเห็นหน้าลูกอ่ะพูดง่ายๆเอออยากเห็นหน้าลูก
ตอนที่ไปนั้นค่ะอยากเห็นหน้าลูกจ้ะ อยากเห็นหน้าลูก
อืม
เพราะแฟนเขาก็คงไม่เอาหรอกเพราะว่าเขาก็มีเมียใหม่แล้วตอนนี้แล้ว
ครับ เออเขาก็คงไปมีครอบครัวใหม่แล้ว
จ้าเขาก็มีครอบครัวใหม่แล้วแต่เพียงอยากเห็นหน้าลูกเฉย
ครับ ปกติแล้วพี่แดงเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
ก็จังหวัดอุดรนี่แหละค่ะ
อ๋อ
จังหวัดอุดรนี่แหละ
อยู่จังหวัดอุดรเรานี่เนาะ
ค่ะแต่ก่อนมันเป็นอุดรเนาะเดี๋ยวนี้อยู่หนองบัวลำพูอยู่อำเภอศรีบุญเรือง
อ๋อ อ๋ออำเภอศรีบุญเรืองอ๋อปัจจุบันนี้มันเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูแล้ว
จ้าอำเภอศรีบุญเรือง จ้าค่ะ
อยู่อำเภอศรีบุญเรือง
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็มาขายของอยู่กับ
ขายของช่วยน้อง
คุณนิด
จ้ะอยู่โรงเรียนอนุบาล
เนาะขายของอยู่โรงเรียนอนุบาลอะไรครับ
ค่ะโรงเรียน
ชื่อโรงเรียนอนุบาลอะไร
อนุบาลจังหวัดอนุบาลอุดรธานี
อนุบาลจังหวัดอนุบาลอุดรธานี
อ๋ออยู่ตรงไหนอนุบาลอุดรธานี
อยู่ข้างราชินู
อ๋อโรงเรียนอนุบาลตรงนี้เองตรงข้ามกันน่ะเนาะ
ค่ะ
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 อยู่ตรงข้ามกับราชินีอ๋อขายอะไรครับเนี่ยพี่แดง
ข้างราชินู
ขายน้ำค่ะ
มาช่วย อืม
ช่วยน้องเขาขายน้ำ
อืมครับ ความเป็นอยู่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ลำบากอะไร
ลำบากแย่
อ๋อครับ
เป็นหนี้เป็นสินเยอะลำบากนะคะ
อ่า ครับ
เรื่องหลายอย่างนะคะมันหลายอย่าง
แล้วทางพี่แดงมีครอบครัวใหม่ไหมเนี่ยมี
ไม่มี
ไม่มีครอบครัวใหม่
ค่ะ
แล้วลูก อันนี้ก็ไม่มี
ไม่มี
คนไทยคนไทย
อ๋อลูกมีใช้นามสกุลเขาคนหนึ่งอยู่นะ ตอนนั้นเราพูดก็พูดว่าจะว่าใจแตกก็ว่าได้เนาะจะไปเที่ยว
อืม ครับ อ่า
จะว่าเขาข่มขืนเราไม่ก็ไม่เชิงเพราะว่าเขาไม่แต่เขาไม่ได้นั้นตอนนั้นมันเที่ยวมันอะไรกันแล้วตอนนี้
สมัย เออ
ก็คนรู้จักกันนี่แหละ
ครับครับ
ตอนนี้ไปเผลอมีท้อง
เออ
ออกมาเขาก็จะรับเป็นลูกเหมือนกันตอนนี้เขาก็ยังใช้นามสกุลเขาอยู่คนเล็กอยู่กันนี่แหละ
อยู่
อยู่ด้วยนี่แหละค่ะ
อ๋อคนปัจจุบันนี้อ๋อ
ค่ะปัจจุบันเนี่ยอยู่นี่ตอนนี้อายุ21 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
เป็น
ครับ
ก็ใช้นามสกุลแฟนนี่แหละค่ะ
นามสกุลไรเนี่ยเหรอ
ค่ะนามสกุลไร
อ๋อเอ้าก็ยังดี
ยังไม่เปลี่ยนเขา ยังใช้นามสกุลไรอยู่
อ๋อเขารับเป็นพ่อให้
เขารับเป็นพ่อค่ะเขารับเป็นพ่อเขาเอาให้เป็นพ่อ
อ๋อ เออ
เอาเป็นพ่อ
ก็ดีนี่เนาะ
แต่เขาจะเอาไปด้วยตอนนั้นพอดียายอยู่ที่บ้านแม่
อืม
เขาว่ามันไม่เหมือนเขาอะนะมันไม่เหมือนเขาหรอกอะ
ครับ กลัวกลัวไปแล้วจะไม่นะ
จากกลัวไปแล้ววันนี้เลยไม่ให้หลานไปก็เลยเอาไว้คนหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเอาไว้คนหนึ่งไปตอนแรกเขาก็ติดต่อมาอยู่เขาก็ติดต่อมาอยู่เขาก็ให้เงินให้อะไรอยู่พอต่อมาเขาบอกว่า
อืม ครับ
เราขอเขาไปตอนนี้เขาบอกว่าถ้าจะให้บ่อยก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาต้องดูลูกจะไม่ให้ลูกเรียนหนังสือเราก็เลยไม่เอาเลยพอสักพักไม่เอาเลยเขาก็เลย
อืม อ๋อ
ไม่รู้หายติดต่อไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นอยู่สิงคโปร์ค่ะ
เออ ขาด อ๋อขาดการติดต่อเลย
ได้กันค่ะได้กันสิงคโปร์ได้กันอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็แต่งงานกันก็แต่งที่สิงคโปร์นะคะ
ครับ อ๋อ
จดทะเบียนจด
อ๋อสมัยก่อนนี้พี่แดงไปทำงานสิงคโปร์
ค่ะไปเป็นแม่บ้านเขาไปเป็นแม่บ้านเขาทำให้เป็นแม่บ้าน
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ไปทำเพื่อนแนะนำให้ไป เป็นแม่บ้านพอเป็นแม่บ้านเขาแบบไปทำอย่างนั้นมันไปได้15 วันใช่ไหมคะวีตอนนี้ก็ไม่นี่เขาเลยบอกว่าเขารักเขานี่เขาก็เลย
ครับ ขอแต่งงาน
ทำเป็นแม่บ้านไม่ทำเป็นแม่บ้านก่อน
อ๋อ
ทำเป็นแม่บ้านทำเป็นแม่บ้านยังไม่ถึง2 ปีอยู่ด้วยกัน6
ครับ
เดือน7 เดือนท้องค่ะ
อ่า
<laughs> พอดีท้องท้องก็ท้องกับเขานั่นแหละค่ะเพราะอยู่กับเขา
เออ เออชื่ออะไรคนที่เป็นแฟนเนี่ย
มิสเตอร์วิลเลียมริชาร์ดไลท์
เออ เราก็เลยอยู่ไป2 ปีท้อง
ค่ะค่ะก็อยู่ค่ะก็อยู่ค่ะก็อยู่ท้องพอท้องเริ่มโตก็เลยมาจดทะเบียนอยู่ที่กรุงเทพ
ก็เลยแต่งเลย เออ อ๋อ
สถานทูตอเมริกา
ครับอืมเขาก็ดีเนาะรับ
ค่ะ จดทะเบียนที่พระโขนงจดทะเบียนพระโขนง
อืม จดทะเบียนได้แต่งทำพิธีแต่งอะไรกันไหม
นะ ก็มีแต่ถ่ายรูปถ่ายอะไรเฉยๆก็มาก็เอาเงินให้แล้วก็เราก็มาซื้อบ้านอยู่ที่อุดรค่ะตอนนี้ก็ขายไปแล้วตอนนี้ก็มีเงิน3
อ๋อ อืม ครับ
ล้าน4 ล้านก็ไปเอาได้อยู่ที่นี่เพราะเราจำไว้ตั้งแต่รู้จักคนรู้จักอยู่ที่
เออ อ๋อจำไว้กับเขา
ค่ะอยู่ที่
กี่ปีแล้วจำไว้เนี่ย
โอ้ตั้งแต่นู่นแหละ <laughs> ไม่ต้องพูดเลย
มันขาดแล้วป่านนี้
ค่ะมันขาดแล้ว
เออขาดแล้ว
เดี๋ยวนี้เพราะว่าว่างๆก็ไปดูอยู่เขาทำเป็นบ้านขายของอะไรแล้วก็ที่ก็ยังว่างอยู่มันมีที่แล้วก็มีที่บ้าน
เออ อ๋อ อ๋อที่เก่าเราว่างั้นนะนะ
ค่ะ
ก็อย่างว่าแหละถ้าจำไว้นานแล้วไม่ได้ต่อดอกต่ออะไร
มันเราไม่รู้เนาะแต่ก่อนมันนี่เนาะ
ครับ
ตอนนั้นมันก็หาได้ง่ายมันก็นี่ง่ายคิดว่ามันจะหมดไม่เป็นพอนี่ไหมแล้วมันสื่อสารก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่
อืม เออ ครับ
สื่อสารไม่เข้าใจค่ะ
อืม
นี่
พูดภาษาไม่เก่งด้วย
ค่ะพูดภาษาไม่เก่งค่ะพูดภาษาไม่เก่ง
ครับ พอคลอดออกมาก็ได้ฝาแฝดคู่นี้เลย
ค่ะได้ฝาแฝดคู่นี้เลย
อืมอยู่ได้
เขาก็ไม่เคยมีลูก
อยู่ได้3 ปี อยู่ได้3 ปีก็เลย นั่นกันเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออยู่ได้ 3 ปี
ลูกได้ 3 ขวบ
อืมลูกได้ 3 ขวบ
ลูกได้ 3 ขวบค่ะ3 ขวบกว่า
เออก็เลยมีปัญหาก็เลยหย่าร้างกันเลย
ค่ะ
ตอนหย่ากันเนี่ยเขาเลี้ยง ดูเราอยู่ไหมช่วงใหม่ๆเขายังรับเลี้ยงอยู่ไหม
ตามหา ตอนยังไม่หย่าเขาก็เลี้ยงเขาก็ให้เงินให้อะไรอยู่ค่ะ
อ๋อ
ตอนยังไม่หย่าเขาก็ให้เงินให้อะไรอยู่ค่ะ
โอ้นี่เหรอ
แล้วตอนนี้เขามาทำเรื่องหย่าค่ะ
นี่เหรอแฟน
นี่แฟน
ค่ะ
อันนี้คือพี่แดงโอ
คือนี่แหละค่ะคือพี่นี่แหละค่ะ
้ โอ้ฝาแฝดน่ารักเลย <laughs> สวัสดีจ้ะ
อันนี้บ้านอยู่เมืองไทยค่ะ
เออฝาแฝดหน้าดีหน้าตาดีเลยพรวิมล
อันนี้ถ่ายอยู่ที่สิงคโปร์ ค่ะ
พรวิมล
หานเชิงชัย
อะไรเนี่ย หานเชิงชัย
ค่ะ
อันนี้พรวิมลคือพี่อ๋อ
พี่
นึกว่าชื่อลูกชาย
ก็เลยเขียนไว้อันนี้ก็ให้เขียนก็เลยเขียนใส่ไว้
เออ อันนี้ก็เป็นบัตรประชาชนของ
ค่ะบัตรประชาชน
อ๋อ
ของพี่แดง
ค่ะ
ของพี่แดงเนาะเบอร์โทรศัพท์เนาะ อืม ใบเปลี่ยนบ้าน อันนี้เป็นใบ
ไปเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนนามสกุลนะคะจากไลท์เป็นนั่นค่ะ
เปลี่ยนนามสกุล อ๋อเปลี่ยนกลับมาใช้นามสกุลหาร
ค่ะค่ะค่ะกลับมาเปลี่ยนนามสกุลหานเชิงชัย
อืม
นั้นใบหย่าหรือเปล่า
อันนี้คือใบหย่าสมัยอยู่กับฝรั่งเนาะ
ค่ะใบหย่า ค่ะ
อืม มันยังมีหลักฐานพวกนี้ยังพอจะอาจจะตามได้นี่คือสิทธิบัตรของลูก
สิทธิบัตร
ค่ะสูติบัตรของ
ใบ
เออ
ลูก
เกิด
ของลูก
เกิดวันเดียวกันวันที่ 27 กุมภาค่ะ
ใบเกิดวันเดียวกันเลย เกิดที่โรงพยาบาลไหนเนี่ย
โรงพยาบาลเอกอุดรค่ะ
อ๋อ ตอนยังมีลูก
โรงพยาบาลเอกอุดร
โต
นี่นะนั่นแหละ
มันรูปหล่อ
โรงพยาบาลเอก
ป่านนี้ก็จะ
เลย
อุดร
โอ้สูง
หน้าเหมือนพ่อเขาเลยตอนนี้
อืม
เออ ได้ก็มีเอกสารหลักฐานประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว
ของพ่อเขาก็
เออ
มีพาสปอร์ตอยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ
เอาไหมพี่หน่องเอาพาสปอร์ตแฟน
อืม เดี๋ยวค่อยส่งมาทางไลน์ให้พี่นิดแล้วพี่นิดส่งมาให้ผมก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ส่งทางไลน์มาก่อนก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่นิดฝากถ่ายรูป พี่แดงเดี๋ยวส่งไปยื่นอันนี้ให้ผมเดี๋ยวรับอันนี้หนังสือ หันหน้า โอเค เดี๋ยวผมจะนั่นให้เนาะเดี๋ยวรบกวนพี่แดงเขียนชื่อลูกชายให้หน่อย
ชื่อลูกชาย
ชื่อภาษาอังกฤษก็กดไม่เป็นนะ
เอาเป็นภาษาไทยเลย
ภาษาไทย พาราดา
นี่
กินข้าวยัง น้องเก่ง กินแล้วบอก
ส่งตรงนี้คนสอนชี้คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรนะชื่อนามสกุล
อ่า เอา เขียน
เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้
จอร์จ เขียนเขียนจอร์จ
ชื่อ
จอดลอย
ชื่อจริงเขาอ่ะ
ชื่อจริงนะคะจอร์จ
ชื่อจริง
จอร์จ
จอร์จเขียนอะไรจอร์จ
คนนี้ใช่ไหม
จอจาค่ะจอ
จอจาน
จอจาเขียนยังไงเขียนไม่ค่อย
ต้องดูตามใบ
จอร์จ
เดี๋ยวสะกด
เกิด ดูตามใบเกิดไงพี่มันมีภาษาไทยอยู่
ดูตามใบเกิด
ใบเกิดอ่ะ
มันจะได้ นั่นเนาะ ดูที่
อ่า
มันมีสองใบ
อ่ะ
เดี๋ยวจอดออ่าง
อ่าจอร์ด
ออ่าง
อ
สะกดให้ถูก
รอเรือ
อ่างรอเรือกะลัน
สะกด
เรือกะลันจอจาน
จอจานพารดา
พาราดา
ไลท์ รอเรือ รอเด็กสระอา
รอเรือพาราดาไล
แล้วก็ไลท์
ผมจะไม่ใส่แว่นนี่มองไม่เห็น
นามสกุล
ไลท์
ถ้าช่างกัน
เออชอช้าง
ถ้าช้างกะลันเป็นทหาร
จ้ะ
นี่สอชี้นะคะ
ครับ
เออคนแรก
อันนี้คือคนแรกเนาะ
อืม
อ่า
และอันนี้คือ
อันนี้
คนต่อไป
คนนี้ชื่ออะไรนี่
ลอย
ลอย
ลอยอย่างรอเรือ
ลอย
รอเรือออ่าง รอเรือออ่างยอยักษ์
ลอยพาราดอน
ยอยักษ์นะคะอย่างนิดนึงนะออ่างบอกร
ออ่างรอลิง
ออ่างรอเรือ รอลิง
รอลิง
ออ่างรอลิง
อืม
พาราดอน
อืมพาราดอน นั้นพาราดาพาราดอนไลท์เหมือนกัน
พาราดอน
อ๋อ
พารา
อ๋อมีทั้งชื่อไทยชื่อฝรั่งผสมกันเลยเนาะ
พาราดอน
ค่ะ
อ้าว
อ๋อ
ทำไมตั้งใครตั้งให้
เขานั่นแหละพ่อเขานั่นแหละค่ะ
ล่ะ
ค่ะ
โอ้
เข้าใจตั้ง
ตั้งให้
เข้าใจตั้งเนาะ
ค่ะตั้ง
ตอนนี้เขาก็คงจะอายุประมาณ70กว่าเนาะ
แฟนเหรอคะ
แฟนก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ห่างกันเยอะไหมกับพี่สมัยนั้นอ่ะ
ตอนนั้นพี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ประมาณ
ยัง
30กว่านะคะ ประมาณ 30กว่านะพี่
อืม ครับ
ห่าง
37 38นะคะ
เอ่อ
30 นั้น
ห่างกัน 30 ปี
30กว่าปี
ห่างห่างกัน
ค่ะ
นั่นเนาะ
ค่ะ 30กว่าปีค่ะ
โอเค ครับโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะลงข่าวจะตามเรื่องให้เนาะ
ค่ะ
ถ้า วัน ผมอาทิตย์หน้าผมเข้ากรุงเทพเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะไปที่สถานทูตให้ด้วยไปยื่นหนังสือให้
ค่ะค่ะ
เนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันจะขาดตัวพาสปอร์ต
พาสปอร์ต
พาสปอร์ต
เออพาสปอร์ต
พาสปอร์ตของเด็กไหมคะ ของเด็กด้วยไหม
มีเอกสารอะไรที่สำคัญเนี่ยเอามาเลยแล้วก็ถ่ายแบบนี้มาพี่
เออ
ค่ะ
แดงถ่ายแบบนี้มาแล้วก็เซ็นชื่อพี่แดงรับรองสำเนาถูกต้องให้ผม
ค่ะค่ะ
เนาะ แล้ว ผมจะได้ทำเรื่องตรงนี้ผมจะได้ยื่นเรื่องสถานทูตให้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จะทำสกู๊ปข่าวให้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันข่าวมันไปทั่วโลกมันแป๊บเดียว
ของพ่อ
ค่ะ
ไม่
ครับ
ไม่รู้เก็บไว้หรือเปล่าไม่รู้พาสปอร์ตเขาอยู่บ้าน
ไปหาไปดูพาสปอร์ตอืม
ค่ะ
หาดูมีเอกสารอะไรเอามาเลย
ค่ะค่ะ
เออ
เหมือนรูปถ่ายเนี่ยสำคัญสำคัญอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ถ้าเรามีเนี่ยเราก็เอาส่งมาด้วยมันเวลาเราเอาลงไปปุ๊บเนี่ยญาติพี่น้องเขาเห็นเนี่ย
อ่า
เหมือนพวกเราอยู่เมืองไทยเขาเห็นเอ้า ญาติเรานี่ไปได้ลูกได้เมียทาง ประเทศไทยนี่เขากำลังตามหาพอดีเลยเนี่ยใช่ไหมบางทีเขาอาจอยากจะให้ลูกเต้าเขาเจอกันกับแม่เขาอะไรแบบนี้
อืม จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ตามไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเจอกันด้วยความแบบรักกันเนาะมันไม่ได้ไปหวังผลประโยชน์อะไรอยู่แล้วเพราะเขาก็มีครอบครัวใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โอเคตามนั้นนะครับพี่แดงเนาะทั้งไงเตรียมเอกสาร
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณ
โอเค
นะครับ
มากพี่
พี่หน่องขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับผม
พอดีจะไปบ้านด้วยวันนี้